ช่วงนี้ครับเรามาพูดคุยกันครับเรื่องของการส่งเสริมผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและสินค้า GI ของจังหวัดภูเก็ตนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับท่านวรนิษฐ์อภิรัฐจิรวงษ์พาณิชย์จังหวัดภูเก็ตครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วรนิษฐ์ อภิรัตน์จิรวงศ์ค่ะ พาณิชย์จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านคะสำหรับเรื่องของการส่งเสริมผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะตอนนี้มีการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในจังหวัดภูเก็ตเรานี่เป็นความโชคดีมากเลยค่ะ ระหว่างคือมันเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ ที่บูรณาการร่วมกันเพื่อที่จะช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการในส่วนนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาก็คือ ในส่วนของสสวค่ะ เรามีสสวที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็สสวค่อนข้างที่จะทำงานเข้มแข็ง ซึ่งแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัฒนาชุมชน อุตสาหกรรม แล้วก็ หรือแม้กระทั่งท่องเที่ยวและกีฬา หรือแม้กระทั่งหน่วยงานของสังกัดกระทรวงเกษตรเอง เราจะส่งต่อผู้ประกอบการกันเป็นทอดๆอะค่ะ ก็ส่วนหนึ่งเลยก็คือ ถ้าเป็นส่วนของผลิตภัณฑ์ หรือว่าส่วนของแพ็กเกจเนี่ย อุตสาหกรรมก็จะรับไปช่วยในการพัฒนาทำออกมาให้รูปแบบออกมาเป็นยังไงดี
ครับ
แบบไหนสนองต่อความต้องการของลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนสสวเนี่ยค่ะ สสวนี่ยังมีการสนับสนุนพวกมีเงินทุนมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนของถ้าเกิด รับรองมาตรฐานพวกอย.หรือว่ามาตรฐานพวก GMP อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสสวจะเป็นคนช่วยดูแล
ครับ
แล้วก็ในส่วนของงบ แล้วก็ในส่วนของตลาดก็คือที่เห็นชัดๆ คือเวลามีงานแสดงสินค้าอย่างเงี้ยมันอย่างสินค้าโอท็อปอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง SME ก็ส่วนหนึ่งเลยก็มันเป็นผลิตออกมาเป็นสินที่ได้มาตรฐานสินค้าโอท็อปอะค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็จะมีตลาดพวกแสดงสินค้าไม่ว่าหน่วยงานไหนที่มีงานหรือว่ามีแต่ละจังหวัดประสานมาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะส่งกันในนาม ของส่วนราชการนั้นๆ หรือแม้กระทั่งภาคเอกชนค่ะ อย่างเหมือนหอการค้าสภาอุดที่มาตรการตอนนี้ก็คืออย่างหอการค้าที่มีการเจรจาอยู่กับเฉิงตูซึ่งภายในไวๆนี้ค่ะ ก็จะมีในด้านเรื่องของท่องเหนือพวกท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ พวก สินค้า ซึ่งเราจะเชื่อมท่องเที่ยวกับสินค้า
ครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ การให้ความรู้ผู้ประกอบการ ซึ่งแต่ละหน่วยงานก็ จะมี งบประมาณที่ขอมา ไม่ว่าจะด้านผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ หรือการทำการตลาดออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการให้อินฟูเข้ามาช่วยในเรื่องของการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการ อย่างที่บอกว่าก็คือเราคัดไปร่วมแสดงสินค้า แล้วก็ในส่วนหนึ่งเลยก็คือส่งเสริมให้เขาขายออนไลน์ แล้วก็ไวๆนี้ค่ะสำนักงานพาณิชย์เราก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณมาจากรัฐบาลเนาะ
ครับ
เราก็มีแพลตฟอร์มซึ่งเป็นแพลตฟอร์มกลางของจังหวัดใน ที่ภูเก็ตรับผิดชอบ แต่ว่าดูแลของสินค้าของกลุ่มอันดามันนะคะเป็นการขายแบบ
ครับ
B2B อะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการประสานอำนวยความสะดวกทั้งหลายแหล่ที่ทาง SME ต้องการ เพื่อที่จะให้การดำเนินธุรกิจของเขาอะค่ะ ไปเหมือนว่าไปได้คล่องไม่ติดขัด ไม่ว่าจะมาตรการหรือกฎหมายอะไรอะค่ะ ซึ่งหน่วยงานราชการในจังหวัดก็จะช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็นำสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์น่ะ วางจำหน่ายในห้างท้องถิ่นอย่างเหมือนของภูเก็ตเนี่ยเราจะมีห้างท้องถิ่นที่ใหญ่ แล้วก็มีสาขา100 กว่าสาขา
ครับ
ใน5จังหวัดนะคะ ก็คือห้างซูเปอร์ชิปแล้วก็พวก modern trade ที่อยู่ในพื้นที่อะค่ะ ซึ่งถ้าได้ติดตามข่าวนี่จะรู้ว่าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนี้มันจะมีห้างใหญ่ๆเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ที่กำลังจะมาเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งห้างพวกนี้เขาก็จะเป็นเหมือน CSR ที่จะให้สินค้าของพวก SME หรือว่าสินค้าชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปวางจำหน่ายอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ ซึ่งหน่วยงานราชการ มีช่องทางออนไลน์ แล้วก็การใช้อินฟูในการประชาสัมพันธ์นะคะ
อืม
แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นหน่วยงาน ที่กำกับ ดูแลการจดทะเบียนในพื้นที่
ครับ
เราก็จะ ให้ความรู้ในส่วนของเรื่องการจดทะเบียน เรื่องภาษี เรื่องการทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยประสานกับกรมแม่ที่ส่วนกลางก็คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะ ที่จะลงมาให้ความรู้ในเรื่องพวกนี้ค่ะ เพื่อเป็นการลดต้นทุน แล้วก็สามารถที่จะแนะนำให้เข้าถึงแหล่งทุน ก็คือเป็นความโชคดีของผู้ประกอบการ SME ในจังหวัดภูเก็ตนะคะที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมมือเพื่อที่จะช่วยส่งเสริมแล้วก็ผลักดันนะคะค่ะ
ครับก็เท่ากับว่าเป็นการดูแลตั้งแต่เริ่มต้นในการบ่มเพาะธุรกิจเลยนะครับจนถึงเรื่องของการจดทะเบียนบัญชีภาษีแล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์แล้วก็ช่องทางในการขายแล้วก็เรื่องของการตลาดด้วยนะครับย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ท่านได้บอกว่าจะมีการนำแพลตฟอร์มเนี่ยที่เป็นแพลตฟอร์มกลางของจังหวัดภูเก็ตมาเป็นช่องทางให้ ทางด้านของผู้ค้าเนี่ยได้ใช้ในการจำหน่ายและสินค้าและบริการท่านบอกว่าเป็นช่องทางแบบ D2B D2B นี่คืออะไรครับ
ก็คือมันเป็นการขายระหว่างธุรกิจกับธุรกิจก็คือผู้ประกอบการกับผู้ประกอบการนะคะ
ครับ
คือเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้เราก็จะมีเห็นว่ามีการขายผ่านช่องทางออนไลน์เยอะแยะใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ บางครั้งก็เหมือนคล้ายๆกับว่าความมั่นใจความเชื่อมั่นเวลาคนซื้อค่ะโดยเฉพาะผู้ประกอบการเองที่จะเชื่อมโยงระหว่างกันหรือซื้อระหว่างกันอะ คือเราก็จะได้ยินข่าวว่าในออนไลน์มันค่อนข้างที่จะ เริ่มที่จะแบบเหมือนกับว่าความมั่นใจระดับหนึ่งอะค่ะว่าเฮ้ยมันจะมีการหลอกกันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทางจังหวัดภูเก็ตเราก็เลยได้รับการจัดสรรจากงบประมาณจากรัฐบาลน่ะนะคะ
ครับ
ซึ่ง
อืม
มาทำไอ้ตัวแพลตฟอร์มตัวเนี้ยค่ะมันก็เป็นแพลตฟอร์มตัวหนึ่งที่เป็นช่องทางการจำหน่ายซึ่งตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างการดำเนินการซึ่งจ้างบริษัทเอกชนทำนะคะแต่ว่ามันภายใต้ของงบกลุ่มจังหวัดอันดามันก็คือ6จังหวัดนะคะ
ครับ ครับ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สตูลแล้วก็ตรังอะค่ะ
ครับ
ซึ่งผู้ประกอบการอะเราจะคัดสินค้าดีสินค้าเด่นของแต่ละจังหวัดเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเนี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วหลังจากเนี้ยก็คือตัวคือแอดมินก็คือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตกับหอการค้าจังหวัดภูเก็ตอะค่ะที่จะรับผิดชอบไอ้พวก cloud พวกไอ้ข้อมูลค่าใช้จ่ายต่อไปอะค่ะซึ่งตัวเนี้ยหอการค้าจังหวัดภูเก็ตก็จะนำไปผลักดันเพื่อที่จะ
ครับ
เชื่อมกับผู้ประกอบการของทางจีนอย่างทางเฉิงตูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งแลกเปลี่ยนท่องเที่ยวแล้วเราก็พ่วงด้วยการค้าขายสินค้าของแต่ละจังหวัดที่มีของดีของเด่นนะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าคือทางจีนเขาก็จะชอบสินค้าไทย ที่ตามที่เขาต้องการซึ่งแต่ละหน่วยงานตอนนี้ก็คือ เราก็พยายามที่จะทำให้ตัวผลิตภัณฑ์มีความ ตรงตามความต้องการของกลุ่มของลูกค้าค่ะ
ครับ
ซึ่งในจังหวัดภูเก็ตนี้เราก็จะมี SME ที่แบบบางครั้งเรามองว่าเอ๊ะมันดูรายย่อยๆแต่ว่ารายได้หรือ อะไรค่ะคือเยอะมากค่ะซึ่งเขาขายผ่านพวกออนไลน์แต่ว่า หนึ่งที่เขาต้องการความมั่นใจว่า ขายอ่ะเหมือนกับว่า มันจะมีไม่ใช่เพจปลอมนะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ จากการที่ได้หารือ มองว่ามันจะเป็นแพลตฟอร์ม เพื่อที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ประกอบการกับผู้ประกอบการนะคะที่ต้องการสิ่ง
ครับ ครับ
เหมือนเชื่อมต่อกันเป็นเครือ
ครับ
ข่าย
อืมครับก็เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายนะครับระหว่างธุรกิจกับธุรกิจก็คือสร้างความมั่นใจว่าทางปลายทางของเราเนี่ยเป็น
ใช่ ค่ะเหมือนกับของใต้ไปขายที่เหนือของเหนือไปขายที่ใต้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับก็คือสกรีนคุณสมบัติคนที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้มั่นใจได้ว่าผู้ประกอบธุรกิจคนนี้เนี่ยเป็นของจริงไม่ได้มีการหลอกลวงกันแต่อย่างใดนะครับซึ่งมีภาครัฐเนี่ยเป็นตัวกลางนะครับถือว่าเป็นช่องทางนะฮะเป็นแพลตฟอร์มในการที่จะทำให้เรื่องของการส่ง ค้าขายสินค้าและบริการเชื่อมต่อระหว่างธุรกิจธุรกิจเนี่ยมีความรวดเร็วแล้วก็คล่องตัวมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับพูดถึงธุรกิจ SME ในภูเก็ตเนี่ยส่วนใหญ่ธุรกิจที่เขาดำเนินการเยอะๆหรือว่าขายดีๆเนี่ยส่วนใหญ่ธุรกิจอะไรครับท่านครับ
คืออย่าง เราพูดถึงทั้ง6อันดามันเลยนะคะคือส่วนใหญ่
ครับ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นท่องเที่ยวนะเป็นบริการและท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องก็พวกร้านอาหารหรือของฝากของที่ระลึกแล้วก็ผลิต
อ๋อ อืม ครับ
เด่นของแต่ละจังหวัดนะคะอย่างเหมือนอย่างภูเก็ตเองที่เราเห็นที่เป็นร้านใหญ่ๆก็คือ มีพรทิพย์แม่จู่เมธีซึ่งเป็นสินค้าดั้งเดิมของจังหวัดภูเก็ตเลยพวกนี้นะคะ
อืม ครับ
แล้วอย่างเหมือนร้านพวกนี้ค่ะก็คือเขาลูกค้าเป้าหมายของเขาเลยก็คือคนที่มาภูเก็ตไม่ว่านักท่องเที่ยวหรือว่า ประชาชนทั่วไป ที่มาภูเก็ตอะค่ะ
ครับ
ซึ่งสินค้าพวกนี้ค่ะค่อนข้างที่จะขายดีแล้วก็ส่วนหนึ่งเลยก็ พวกทัวร์พวกอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวทั้งหมดพวกโรงแรมที่พักร้านอาหาร แล้วก็พวกทัวร์
ครับ
แล้วก็สินค้าของฝากหรือของที่ระลึก แล้วก็พวกที่สินค้าที่ดังๆเด่นๆของแต่ละจังหวัดนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะท่านคะแล้วสำหรับแนวทางในการพัฒนาการดำเนินงานในอนาคตอันนี้เราวางแนวทางไว้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เลยก็คืออย่างปัญหา ที่เราเจอนะคะจากที่เราลงเข้าไปคลุกคลีหรือว่าเกี่ยวข้องหรือว่าคุยกันในเครือข่ายของส่วนราชการแล้วก็เอกชนนะคะ
ครับ
คือหนึ่งเลยนะคะคือ ตัวมาตรฐานที่ถ้าเป็นของกินนี่อย.จะต้องมี แล้วก็พวก GMP พวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์พวกสินค้าซึ่งตอนนี้ก็คือเราพยายามที่จะผลักดันให้ผ่านมาตรฐานตัวนี้ค่ะอย่างเหมือนในจังหวัดภูเก็ตเองตอนนี้ก็คือเราจะเห็นนักท่องเที่ยวที่มาจาก ทางตะวันออกกลางเยอะแล้วก็ประเทศใหม่ๆอย่างไม่ต้องพูดถึงรัสเซียนะอย่าง พวกคาซัคสถานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อย่างภูเก็ตเองอ่ะ มันก็จะไม่เหมือนกับจะไม่มีหน้า low ไปละหน้า low ของเราก็คือช่วงฤดูฝนก็คือมันเป็น green season
ครับ
ซึ่งเราจะเห็นนักท่องเที่ยวพวกนี้เยอะแล้วนักท่องเที่ยวพวกนี้ก็คือเขาจะเป็นพวกอิสลามอะค่ะ
ครับ
แต่มันก็จะมีอิสลามที่ บางประเทศเขาก็ฮาลาลเนาะบางประเทศเขาก็คือเพียงแค่ว่าไม่ มีหมูเป็นส่วนผสมตามหลักศาสนาค่ะ ซึ่งในตัวเนี้ย ทางสำนักงานพาณิชย์เองหรือว่าหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบเองอะค่ะเราพยายามผลักดันให้ตัวสินค้ามีมาตรฐานเพื่อว่า ผู้บริโภคสามารถที่จะ มั่นใจได้ว่าของมีคุณภาพอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ต้องเน้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ต้องเน้นก็คือ รักพวกรักโลกทั้งหลายแหล่พวก BCG ค่ะซึ่งพวกนี้ค่ะ หาก ตอนนี้ก็คือ ทางเราก็คือทางภูเก็ตคือจะเป็นจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบ ไวใช่ไหมคะอย่างเหมือนพวกโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีลูกค้าทางยุโรปที่เริ่มคำนึงถึงพวกนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าเราไม่ผ่านพวกนี้หรือว่าถ้าเราเหมือนทำลายสิ่งแวดล้อมหรือว่า ไม่กรีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือค่อนข้างที่มันถือว่ามันจะเป็นการกีดกันทางการค้าค่ะ
อืม
อืม
ซึ่ง การผลิต ตอนนี้อย่างเหมือนพวกผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มมาเป็นพวก eco print หรือพวกที่แบบ ใช้สารเคมีน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยใช้เป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะซึ่งถ้าไม่คำนึงถึงข้อนี้ต่อไปก็คือสินค้าของเราอะหรือพวก SME เนี่ยค่ะจะถูกกีดกันเหมือนใช้เป็นตัวหนึ่งที่กีดกันทางการค้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับนี่คือ
ค่ะ
เรื่องของการส่งเสริมนะครับผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมาดูเรื่องของสินค้า
ค่ะ
GI กันบ้างนะครับก่อนที่จะไป ดูว่าสินค้า GI ภูเก็ตมีอะไรครับอยากจะให้ท่านเนี่ยได้ปูพื้นให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจกันก่อนว่าสินค้า GI คืออะไรครับท่านครับ
ค่ะสินค้า GI ก็คือเป็น สินค้าที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะคือเป็นเครื่องหมายที่ใช้กับสินค้าที่มันมาจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจงอะค่ะ ซึ่งคุณภาพของสินค้านั้นๆเป็นผลจากการผลิตในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่มันเป็นลักษณะเฉพาะอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสินค้า GI ก็คือเปรียบเสมือนเป็นแบรนด์ของท้องถิ่นที่บ่งบอกถึงคุณภาพว่ามันจะมีอยู่เฉพาะแหล่งนั้นเป็นตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะออกให้แก่ผู้ผลิตสินค้า เพื่อรับรองว่าเป็นสินค้าที่มาจากแหล่งภูมิศาสตร์นั้นที่ได้รับขึ้นทะเบียนไว้โดยมันมีคู่มือการปฏิบัติว่า มัน สินค้าตัวเนี้ยได้รับการรับรองว่าเป็นสินค้า GI เนี่ยมันมีคุณลักษณะพิเศษยังไงมันมีอะไรที่แตกต่างจากที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วก็มันเป็นสิ่งที่มันมีชื่อเสียงติดปากมาอย่างยาวนานเราอย่างเช่นเรายกตัวอย่างทุเรียนเมืองนนท์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีอยู่แต่เฉพาะตรงนั้นรสชาติลักษณะอะไร คือมันจะแตกต่าง จากที่อื่นมันถึงได้ขึ้นเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วสำหรับที่ภูเก็ตล่ะคะท่านคะสินค้า
ค่ะ
GI ที่ภูเก็ตมีอะไรบ้างแล้วก็แต่ละสินค้าเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
สินค้า GI ของจังหวัดภูเก็ตเรามีอยู่3ตัวนะคะตอนนี้ก็คือ สับปะรดภูเก็ตซึ่งขึ้นทะเบียนมาเมื่อตอนปี 50 นะคะ
ครับ
เป็นสับปะรดสายพันธุ์ควีนที่มีพื้นที่คือเราขึ้นไว้ทั้ง3อำเภอเลยอะค่ะ
ครับ
ถลางกระทู้และก็เมืองลักษณะเด่นของ สับปะรดภูเก็ตนะคะ รสชาติหวานกรอบซึ่งมีเยื่อใยอะจะน้อยแล้วก็ มีกลิ่นหอมที่มันจะไม่เหมือนกับสับปะรดที่อื่นแล้วก็แกนกลางกรอบทานได้
ครับ
ซึ่งถูกคุมด้วยความหวานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ17องศาบริกอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะซึ่งถามว่าตัวเนี้ยมันเป็นมีลักษณะทางวิทยาศาสตร์มันเกิดมาจากอะไรซึ่งจากที่ผ่านมาที่ได้ทำตัวสินค้าที่ไอสับปะรดออกมานะคะ ก็คือมันเกี่ยวกับพวกสายแร่หรือดินในจังหวัดภูเก็ตอะค่ะซึ่งอย่างที่ทราบว่าเมื่อก่อนพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเราอะมันจะเป็นแหล่งแร่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวที่2ก็คือมุกภูเก็ตซึ่งเราขึ้นทะเบียนเมื่อปี
อืม
50 เช่นกันนะคะ เป็นมุกน้ำเค็มแท้ ที่ผลิตจากฟาร์มของรอบเกาะภูเก็ตอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เกาะบริวารที่อยู่ภายในภูเก็ต มุกภูเก็ตเนี่ย
อืม
เกิดจากหอยมุกจานนะคะ
ครับ
แล้วก็หอยมุกแกลบ แล้วก็หอยมุกกัลปังหา
ค่ะ
ซึ่งเป็นหอยมุกน้ำเค็ม ตระกูลที่สร้างมุกได้อะค่ะ
อืม
แล้วก็มันตอนนี้ก็คือจะมีอยู่แค่รายเดียวที่ได้รับรองเพราะว่าถูก fix ด้วยว่าจะต้องเลี้ยง 2,500 ตัวขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตัวที่3ก็คือเราเพิ่งขึ้นทะเบียนไปเมื่อปี
ครับ
65 ก็คือ
ค่ะ
ส้มควายภูเก็ตซึ่งถ้าคนทั่วไปก็จะมองว่าเหมือนส้มแขกที่ทางนครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นจะพูดว่าเป็นผลไม้ก็ ไม่เชิงเนาะ
ครับ
ซึ่งมันจะมีความเปรี้ยวมากซึ่งของภูเก็ตเองจะเอาไปทำอาหารค่ะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีการ เอามาทำเป็นกาแฟใส่น้ำส้มควายหรือว่าน้ำ soft drink ไว้สำหรับรับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
มันก็จะมีอยู่3อำเภอเช่นกันแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งกำลังรอขึ้นทะเบียนอยู่กำลังทำข้อมูลอยู่ตอนนี้ก็คือกุ้งมังกรเจ็ดสีของภูเก็ตอะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อืมครับ นี่คือสินค้า GI ของจังหวัดภูเก็ตนะครับรายละเอียดสินค้าต่างๆน่าสนใจแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยครับพอมีสินค้า GI ที่เป็นแหล่งบ่งชี้ภูมิศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ตแล้วเนี่ยทางภาครัฐได้เข้าไปส่งเสริมยังไงบ้างครับท่านครับ
หลักๆเลยตอนนี้ที่ทำอยู่นะคะ เราจะให้ความรู้ว่า ในส่วนของสินค้าเนี่ย GI เนี่ยมัน มันได้มาแล้วเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับเป็นแบรนด์สินค้า แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันเป็นของชุมชน ซึ่งตัวสินค้า GI เนี่ยค่ะ มันจะเป็นทรัพย์สินของจังหวัด
ครับ
แล้วคำว่าเป็นสินค้า GI เนี่ยมันเหมือนเป็นแบรนด์ของสินค้าค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยเราก็จะพยายามทำให้คือ ผู้บริโภคหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยรู้ว่าสินค้าตัวเนี้ยมันจะมีเฉพาะที่เรานะ แล้วก็เอกลักษณ์ความโดดเด่นของมันก็จะไม่เหมือนกับที่อื่น
ครับ
ซึ่งอย่างสับปะรดเนี่ยตอนนี้จะเห็นได้ชัดค่ะ เพราะว่าอย่างสับปะรดบ้านเรานี่ถ้ากินเข้าไปแล้วอ่ะมันจะไม่กัดลิ้น แล้วก็ถ้าดื่มน้ำก็จะไม่กร่อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีส่วนของการตรวจสอบการเฝ้าระวังที่จะไม่ให้ละเมิด ซึ่งเป็นการกำกับของหน่วยงานภาครัฐก็คือสำนักงานพาณิชย์เองที่รับผิดชอบนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า คนที่เอาไปใช้ ซึ่งเขาไม่ได้รับอนุญาต แล้วตัวสินค้านั้นมันไม่ใช่สินค้า ที่ไม่ใช่เป็นสินค้า GI อะค่ะ มันจะทำให้เสียชื่อเสียงความเสียหาย ซึ่งจะกระทบกับตัวสินค้า GI เองด้วยคล้ายๆว่าถ้ามีเสียงบอกต่อไปว่า ซื้อไปมันไม่ใช่อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเกิดความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ การให้ความรู้ ในตัวของผู้ประกอบการที่ขอใช้ ว่าจะไปเพิ่มมูลค่าได้อย่างไร คือแทนที่ จะขายเป็น สับปะรดตอนนี้ยกตัวอย่างสับปะรดเนาะว่า
ค่ะ
แทนที่จะขายเป็นผลสด มันมีการเป็น Slurpee สับปะรด น้ำสับปะรด เอาสับปะรดไปทำทาร์ต สับปะรด แล้วก็ เอาไปทำอบแห้งเพื่อที่จะเป็น ประดับให้กับเป็นเครื่องดื่ม soft drink อื่น ๆ อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ การที่เชื่อมกับพวก modern trade ซึ่งอย่างเหมือนสับปะรดก็ตอนนี้มีขายอยู่ที่ท็อปทุกสาขาในจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
Go Wholesale แล้วก็ในส่วนของห้างท้องถิ่นนะคะค่ะ
ค่ะท่านคะแล้วพอสินค้าแต่ละประเภทแต่ละชนิดที่ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI แล้วอะค่ะ มันส่งผลยังไงกับผู้ประกอบการบ้างอะคะ
ความเป็นสินค้า GI เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้ามันเป็นประโยชน์ทางการตลาดนะคะอย่างเหมือนที่บอกว่า
ครับ
ทำไมเราอยากกินทุเรียนเมืองนนท์ทำไมเราอยากกินทุเรียนภูเขาไฟอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันสามารถที่การันตีได้แล้วว่าสินค้าพวกเนี้ยมันผ่านมาตรฐานมาแล้ว มันจะไม่ทำให้เราผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นคุณค่าของผู้ซื้อมีค่าทางการตลาด ที่จะทำให้เหมือนคล้ายๆกับว่า มันไม่ได้มีอยู่ตลอดนะเหมือนอย่างทุเรียนที่เราเห็นใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
มันจะมีอยู่ตลอดแต่ถ้าเป็นทุเรียนที่ได้ GI เนี่ยมันก็จะมีแค่เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงซึ่งมันสามารถที่จะทำให้เพิ่มมูลค่าของตัวสินค้ามาได้แล้วก็ราคาสินค้าพวกนี้ก็จะมีราคาที่
ครับ
สูงกว่าสินค้าทั่วไปค่ะเพราะว่าผู้บริโภคมีความเหมือนมีความรู้สึกว่าแบบมันเป็นสินค้าเฉพาะ
ครับ
สินค้าที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้จะเห็นว่า ราคามันไม่ได้ มีผลต่อการตัดสินใจสำหรับคนที่ต้องการที่จะบริโภคหรือคนที่ต้องการซื้อเหมือนอย่างผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็จะรู้เลยว่าถ้าได้ GI ก็คือมีเฉพาะถิ่นมีเฉพาะตรงนั้น
อืม
แล้วเหมือนกับว่ารับประกันได้ว่าเป็นของแท้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะไม่ทำให้เรารู้สึกผิดหวัง เพราะสินค้ากว่ามันจะเป็น GI มันจะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ ผ่าน คู่มือที่ต้องกำหนดขึ้นมาว่าคุณได้ GI เพราะว่าคุณจะต้องมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตามเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ นี่ก็คือเรื่องของการส่งเสริมผู้ประกอบการ SME และก็ส่งเสริมสินค้า GI ของจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ครับทางรายการครับขอบคุณท่านวรนิษฐ์อภิรัฐจิรวงษ์พาณิชย์จังหวัดภูเก็ตที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ